สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเนสเพชรยนต์นะครับ วันนี้มีรถกระบะนะครับที่เป็นตัว Prerunner 4 ประตูนะครับของค่าย Toyota มานำเสนออีกแล้วนะครับ สำหรับใครที่อยากได้นะรถกระบะพร้อมใช้งานนะครับ มีแครี่บอยขนของแน่นอนนะครับ ไม่เปียกฝนไม่โดนแดด นะครับ หรือว่าใครที่เลี้ยงสุนัขก็เอารถที่เป็นแครี่บอยแบบนี้ไปใช้นะครับ ค่อนข้างดีเลย นะครับ ก็เอาสุนัขขึ้นด้านหลังนะครับ หรือว่าเอาไปขนของนะครับ ต่อยอดธุรกิจอะไรก็ได้หมดเลยนะครับ คันนี้เป็นตัว 2.4E นะครับ ปี 2017 นะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับ เครื่องยนต์ 2.4 นะครับ เป็นตัว E นะครับ เป็นตัวกลางนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นรถกระบะเกียร์ออโต้ที่ราคาไม่ข้าม 600,000 นะครับ คันนี้อยู่ที่ 559,000 บาทนะครับ กับตัว Prerunner หล่อๆ พร้อมใช้งานนะครับ ต้องบอกว่าคันนี้ยางใหม่และรถสีเดิมทั้งคัน นะครับ คันนี้เป็นปี 2017 นะครับ ก็จะได้เลขทะเบียนอันนี้ไปเลย นะเป็นปี 2017 เนี่ย ตัวไฟหน้าก็ยังเป็นหลอดไฮโดรเจนนะครับ หรือหลอด multi-reflector นั่นเอง นะครับไฟเลี้ยวไฟหรี่ก็อยู่ด้านในนะครับ สวยๆนะครับ คันนี้มีไฟตัดหมอกด้านล่างมาให้ นะครับ ก็คือเป็นรถกระบะใช้งานแบบชัดเจน 100%เลยนะ เป็นรถใช้งาน เป็นเกียร์ออโต้นี่ใช้ได้นะผู้หญิงผู้ชายเลยนะครับ แล้วก็ด้านหน้าเป็นกระจัง 3 เส้นนะครับ เป็นโครเมียมด้านแล้วก็โครเมียมเงานะครับ แล้วก็มีคิ้วฝากระโปรง นะครับ ก็มีการติดซิลิโคนกันรอยอย่างดี นะครับ โลโก้โตโยต้าใหญ่ๆตรงนี้มีตำหนินิดนึงนะครับ ตรงนี้เก็บงานให้ไม่ต้องห่วง นะครับ รถเดิมๆนะ เป็น 4 ประตู Prerunner นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ แม็กก็เป็น 6 ก้าน 6 รูร้อยนะครับ เป็นดิสเบรกคู่หน้านะครับ ยางปี 20 นะครับ ของ Dunlop นะครับ เป็นยางปี 2020 รถสวยๆนะครับ คันนี้นะ รถเพิ่งเข้ามานะครับ ดูดอกยางนะครับท่วมๆเลยนะ ไม่ค่อยได้วิ่งเลยนะ ดอกยางเดิมท่วมเดิมๆนะ ชุดกันชนแน่สนิท สีเดิมทั้งคัน นะครับ นี่ชุดช่วงล่าง นะครับโหดูดิ ใหม่แบบใหม่เอี่ยมกิ๊บนะไร้ริ้วรอยเลยนะครับ ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะครับ คอยสปริงนะครับ ตัวบนตัวล่างนะครับ เดิมหมด บางโคลงบางโคลนอะไรเนียน นะครับ เนียนตาเลย ราคา 559 นะครับ คันนี้ เป็นตัว 2.4e พับเป็นตัว 2.4e นะครับ กระจกมองข้างคนดีก็พับปรับไฟฟ้าเช่นกัน นะครับ ตรงปลายก็มีไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็ช่องไฟประตูก็ตรงเป๊ะ กับบันไดด้านข้างเป็นสีดำนะครับ เดิมๆสนิทเลย นะมือเปิดเป็นโครเมียมนะครับ คันนี้ติดฟิล์มมารอบคันแล้วนะ ติดฟิล์มมาให้รอบคันนะครับ กระจกก็โตโยต้าแท้เหมือนเดิม นะครับ กระจกเดิมๆนะครับสำหรับ รถ Toyota Revo นะครับ ก็คือบริษัทเราอะดีลกับ Toyota Bus ไว้นะครับ เราจะได้รถที่ต้องบอกว่า คัดเกรดทุกคันนะ ตรวจสอบประวัติกับศูนย์ได้เลย นะครับ ด้านหลังคันนี้เป็นดัมเบรก นะครับ เป็นดัมเบรกก็ 6 ก้าน 6 รูร้อยเช่นกัน ยางก็จะเหมือนด้านหน้าเลยนะครับ Dunlop ปี 20 สัปดาห์ที่ 21 นะครับ ก็ปลายปลายปี 20 นะครับเพราะฉะนั้นดอกยางทุ่มๆนะ เหลือๆเลยสำหรับคันนี้นะ เป็นรถพร้อมใช้งานเลยราคา 590,000เอ้ย559,000 บาท นะครับ ก็รีบถ่ายคลิปนิดนึงนะครับ อาจจะพูดเร็วแล้วก็คลิปจะสั้นลงกว่าปกติ นะพอดีบริษัท เขาพาไปสัมมนาวันที่ 5 ที่ 6 นะครับ จะหยุด 2 วันก็ต้องอัดคลิปกันไว้เยอะๆนะ เอาไว้ลงให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ ดูโลโก้ Prerunner ทุกอย่างอยู่ครบสีเดิมทั้งคันนะติด เป็น Carryboy นะเป็น Carryboy ที่เสมอหลังคานะครับ ผมเคยไปติดให้ลูกค้าท่านหนึ่งอยู่ก็30,000กว่า นะครับ ก็คันนี้ถ้าใครได้ไปก็คุ้มแน่นอนนะครับสำหรับตัว Carryboy อันนี้ก็เป็นของโรงงานผลิตจาก Carryboy เลยนะครับ ไฟบงไฟเบรกอะไรมีให้หมด นะครับไฟเบรกดวงที่ 3 ก็มีที่ฝาท้ายนะครับ แล้วก็มีทั้งบน นะครับ แล้วก็สองข้างนะโลโก้ตัว E อยู่ครบนะครับกันชนเป็นสแตนเลสนะครับแบบแข็งเลยนะ แบบแข็งโป๊กนะครับ แล้วก็เงาแวบ นะครับ ด้านล่างนะครับก็จะมีล้อยางอะไหล่นะครับโช้คอัพซ้ายขวานะครับ เดิมหมด นะครับ ตัวรถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำไม่มีแช่นะ ต้องบอกเลยว่าดำๆเนียนๆ นะครับ ช่วงนี้ก็ฝนตกบ่อยนะที่กรุงเทพนะ ใครอยากหารถที่เป็นรถ Prerunner ไว้ใช้งานก็คันนี้เลยนะ เป็น 4 ประตูออโต้ราคาไม่ข้าม 600,000นะครับ 559,000 บาทนะครับ กับเลขไมล์แสนกลางๆนะครับ ตัวนี้ นะรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ รายละเอียด detail เรื่องเลขไมล์อันนี้ผมยังไม่ได้ดูข้อมูลเยอะเนาะ นะครับเนี่ยฝาท้ายเดิมๆนะครับ รถสวยๆนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บเรามาชมกันต่อนะครับ ขออนุญาตนะครับ เมื่อกี้สายเข้า เนาะนะครับฝาท้ายเดิมๆนะครับเม็ดอาร์คอะไรทุกอย่างอยู่ครบหมดเลย นะครับ ต้องบอกว่ารถกระบะคันนี้นะคุณต้อง คือเนียนมากเลยนะ สวยนะ อันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ มันก็จะมีคราบฝุ่นคราบอะไรอยู่ นะครับรถสวยๆนะครับ หัวน็อตไม่มีแกะนะครับ รถเป็นปี 17 แท้ๆเลย นะครับ ราคา 559 เองนะครับ เป็นเกียร์ออโต้ 6 สปีด เครื่องยนต์ 2004 นะครับ ผู้หญิงใช้ได้ผู้ชายใช้ดีนะครับ ใช้ได้ทุกเพศทุกวัยเลยเป็นเกียร์ออโต้นะครับ แบ็คไลเนอร์ก็เดิมๆนะครับ แล้วก็ตัว Carryboy ก็จะมีไฟมีอะไรมาให้เรียบร้อยนะครับ ฝาท้ายหนัก นะครับ เดี๋ยวผมพาชมด้านในกัน นะครับ คันนี้ต้องบอกว่าสีเดิมทั้งคันนะ ตัวรถเพิ่งเข้ามานะเนี่ย เหมือนยังไม่ได้ล้างเลยนะครับ ล้อฝั่งนี้นะครับ ด้านหลังก็6ก้าน6รูร้อยเหมือนกันนะครับ แล้วก็คัสซีอะไรก็เดิมๆนะครับ เนียนๆไม่มีสนิม นะครับ รถสวยๆนะครับ เห็นเนี่ยเลขคัสซีเลยนะครับ แล้วก็ท่อพักด้านล่างนู้นก็ยังใหม่เอี่ยมอยู่เลย นะครับ 2.4e นะครับ ก็จะได้เป็นเบาะผ้า นะ เบาะเขาจะเป็นผ้านะครับ เป็นสีน้ำตาลนะ เป็นเบาะผ้าแล้วก็มีที่เท้าแขนให้ นะครับ สวยๆเลยนะครับ ที่วางแก้วน้ำให้2จุด นะครับ ตัวเบาะผ้านี่ก็ดีนะ สบายความร้อนได้ดี นะครับ แต่ถ้าใครไม่ชอบ กลัวว่ามันเป็นผ้าเลยง่ายก็สามารถนำไปหุ้มได้นะ เป็นหนังได้เช่นกัน นะครับ คันนี้ติดฟิล์มเบอร์ประมาณ 40 นะครับ รอบคันเลยนะ กระจกก็โตโยต้าแท้ นะครับ เหมือนเดิมทั้ง2บานนะครับ แผงประตูก็เป็นสีดำ นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นสีเทา ตอนนี้หุ้มผ้าสีเดียวกับตัวเบาะนะครับ สีเดียวกับตัวเบาะ นะพวกอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงมันอยู่ใต้เบาะฝั่งนี้นะครับ อันนี้เป็นกุญแจดอกพับนะครับ ดอกเดิม นะครับแผงประตูอะไรต่างๆ ก็เดิมๆเดิมนะเม็ดองเม็ดอาร์คทุกอย่างอยู่ครบนะครับโลโก้โตโยต้า นะครับบนล่างไม่มีโดนไม่มีเคาะแน่นอนนะครับรถบริษัทเพชรยนต์การันตีด้วยคุณภาพอยู่แล้วนะครับ ลูกค้าเราอยู่ต่างจังหวัดเยอะนะครับ ส่วนใหญ่นะ ลูกค้าก็จองรถกันทางออนไลน์นะครับ แล้วก็ จัดไฟแนนซ์ตามต่างจังหวัดได้เลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศนะครับ ทุกจังหวัด นะครับ แล้วก็พวงมาลัยก็จะเป็น multifunction ฝั่งซ้ายนะครับ เป็นพวงมาลัยหนัง3ก้านเลย นะเป็นหนัง3ก้าน นะครับ แล้วก็จะมีช่องแอร์นะครับ ก็ดีไซน์เขาก็เหมือนหยดน้ำสวยๆ นะครับ ด้านล่างก็จะมีปุ่ม ไม่ใช่มีปุ่ม มีที่เปิดฝาโป้งกับฝาถังน้ำมันให้นะครับ ก็คันนี้ก็คือถ้ามองเรื่องการใช้งานก็ 100% นะครับ มันเป็นเกียร์ออโต้ เกียร์ออโต้6 speed นะครับ แล้วก็ คือมันเป็น4ประตูที่ราคามันไม่ข้าม 600,000อะแล้วซึ่งมันก็ผ่อนถูกใช้ดอกเบี้ยรถเก๋งได้นะครับ หน้าจอก็จะเป็นเดิมๆของตัว E นะครับ แอร์ก็เป็น manual นะครับ ก็ตรงรุ่นตัว E เลยฝาปิด AUX เอ้ยฝาปิด <coughs> Power Outlet อยู่ครบนะครับ อันนี้ก็ที่วางของที่วางแก้วน้ำ หัวเกียร์ก็เดิมๆนะครับ ไม่มีถลอกเลยนะครับ เป็นเกียร์ออโต้6 speed มีเกียร์สปอร์ตนะครับ สามารถปรับบวกลบได้นะครับ แล้วก็มีโหมดการขับขี่มาให้2โหมด Eco Mode และ Power Mode นะครับ ก็คือจริงๆมันเป็นรถกระบะใช้งานแหละนะครับ ก็คือ ถ้าจะเล่นรถกระบะ เกียร์ออโต้นะ ผมแนะนำ เล่น Revo นะ ไม่รู้นะ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ผมว่า ไอตัวระบบเครื่องยนต์แล้วกับเกียร์ออโต้ของเขามันดี แต่ว่ามันจะไปหนักแค่ในเรื่องของภาษีเท่านั้นเอง เพราะว่าขนาด CC ของเครื่องยนต์เขามันเยอะ นะครับ อันนี้ก็เป็นห้องเครื่องของคันนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่า เดิมสนิทนะครับ เดิมทุกตรงนะครับ เครื่องยนต์เดียวกับ Toyota Fortuner นั่นแหละ นะครับ นี่รถสวยๆนะครับ ทะเบียน 8839 นะครับ ฝากระโปรงเดิมๆนะครับ ไม่มีแกะนะครับ รถเดิมๆเลยคันนี้ 559 นะครับ ปี 17 ฟรีดาวน์จัดเต็ม นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 062-640-7776 นะครับ เนตเพชรยนต์นะครับ ฝากระโปรงตัวตอกโตโยต้าก็อยู่ครบ นะครับในหัวนงหัวน็อตนะครับ เนียนๆนะครับ ปั๊มลมปั๊ม ABS อยู่ครบนะครับ พวกท่อแคตาไลติกต่างๆ เดิมๆ ตัวรถคันนี้จะได้อุปกรณ์เดิมทุกอย่างนะครับ ท่อเธอไม่มีทำฝาวาล์วไม่มีเปิด นะครับ รถอุปกรณ์เดิมทุกจุดนะครับ แห้งๆเลย ไม่มีรั่วซึมนะครับคราบน้ำมันไม่มีเยิ้ม อันนี้รถเข้ามาใหม่ นะครับ แล้วก็ตัวตอกตัว R นะครับ คานฝั่งนี้จะเป็น R ฝั่งนี้จะเป็น L นะครับ สวยมาก นะครับ เนียนตาเลยคันนี้ แบตเตอรี่เป็นแบตน้ำลูกใหญ่นะครับ ของโยซ่า นะครับ เป็นแบตน้ำเลยลูกใหญ่ นะครับ หัวแบตก็ไม่มีขี้เกลือนะ เนียนๆใหม่ๆอย่างนี้ นะครับนี่ซ้ายขวาเดิมๆหมด นะครับอันนี้ก็เป็นปั๊มแยก นะครับแผ่นเพจทุกอย่างเดิมหมดเลยนะครับติดรถมาเลย นะครับตัวรถการันตีด้วยคุณภาพอยู่แล้วนะครับบริษัทเพชรยนต์ของเรานะถ้าใครสนใจคันนี้นะครับก็ติดต่อได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 062-640-7776 นะครับกับผมเนสเพชรยนต์นะครับหรือจะเข้ามาดูรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรี นะครับโทรตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับรับสายตลอด 24 ชั่วโมงถ้าไม่รับโทรกลับครับผมขอบคุณครับ